ก็สวัสดีทุกท่านครับผมพบกับช่องโกกามิวสิกเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เรา ได้รับงานด่วนครับผมอยู่ที่บ้านหนองผางนะครับผมตำบลหนองเทพครับผม เป็นงานบวชครับผมต้องการบอกว่าอยากให้แห่ด้วยครับผมแต่เราแห่ไม่ได้ครับผมเพราะราคาไม่ได้นะครับวันนั้น เราก็เลยทำการเอาขึ้นไปครับผมพร้อมเปิดตอน6 โมงเช้าครับตอนนี้ก็จัดของประมาณ6 โมงเย็นครับผมบรรยากาศฝนปล่อยๆครับผม ก็เพิ่งตกเสร็จครับผม ฝนเพิ่งตกเสร็จเรากำลังเริ่มจัดของครับผม พร้อมที่จะไปงานบวชนะครับเนาะ พอดี power เราไม่พร้อมครับผมเราก็เลยใช้ power ของชุดใหญ่ไปนะครับ แต่ว่าในชุดนี้เราก็ มีแค่2x2นะครับที่ให้ไปเพราะว่ารถเป็นรถ4ประตูครับผม เต็มกระบะเลยครับแค่นี้ก็พื้นที่จะไม่มีแล้วครับแล้วก็ เจ้าภาพบอกว่า ต้องการให้แห่ให้ด้วยแต่เราไม่แห่ไม่ได้ครับงั้นตกลงกันว่าไปเสียบปลั๊กที่วัด เราก็เลยไปเสียบปลั๊กที่วัดนะครับสำหรับวันนั้น ส่วนมากคลิปอื่นๆก็ลงใน เรียวลงใน story ของ Facebook ครับติดตามทาง Facebook ก็ได้ครับผมทางหนุ่มเลมอนซาวนะครับ นี่ครับผมก็ รอลูกน้องครับมายกช่วยครับผมรอน้องในบ้านครับผม มายกช่วยกันครับฝนเห็นไหมครับบรรยากาศฝนตกเปียกครับผมเราจะเอาชุดนี้ครับผมไปครับผม มาแล้วครับเซียนอาร์ครับแล้วก็ไอ้อ้วนครับเพิ่งหาวไปครับผม นี่ครับผมเดินมาครับผมยกช่วยกัน power ที่ยกกับน้องชายไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็น ยกกับเจ้าอาร์ตครับผมเจ้าอาร์ตนี่เรียกมาช่วยตอน ยกตู้ครับผม ตามกระติกน้ำซะหน่อยฮะ คือพื้นที่แคบครับผม ถ้ามีมุมสูงนี่จะรู้ว่าพื้นที่แคบมากเลยครับผม รถเข้ามาได้ก็แทบจะพอดีครับผม ผมก็ต้องยกเก้าอี้ออกครับผมยกกระติกน้ำลงครับผม เพื่อจะให้สะดวกในการยกของขึ้นครับผม บรรยากาศวันนั้นนี่คือฝนตกผมไอ้อาร์ตก็เพิ่งกินข้าวครับผมอาร์ตบอกหิวข้าวมากเลยโอ้คำใหญ่ๆเลยโอ้ ไม่รู้ว่าเราถ่ายไว้หรือเปล่านะ <laughs> มองเห็นอยู่มั้ง <laughs> หลบกล้องเฉยเลย ครับผม จนตอนเย็นแล้วนะครับประมาณ5 โมง6 โมงกว่าๆครับผม แล้วก็ยกใบที่2ขึ้นครับผม กำลังมองหากันอยู่ การทำงานช่วงหน้าฝนนี่งานหน้าฝนนี่ไม่ค่อยอยากจะรับเท่าไหร่นะครับ เพราะมันชื้นมันแฉะมันเปียกครับผมเดินสายไฟก็เดินยากระวังยากครับผม ไฟช็อตไฟอะไรนี่ก็ เคยไฟไหม้ทั้งเส้นมาแล้วครับผม ไม่ค่อยอยากจะคุ้มเท่าไหร่ครับผมงานหน้าฝนนี่ ถ้าเป็นตู้เทอร์โบแล้วก็ซีลไม่ดีข้างบนก็คือ ก็อย่างที่เคยอธิบายไปในคลิปก่อนๆครับผม ตู้น้ำเข้าได้ครับผมแต่ของผมก็ ซีลดีครับแต่ข้างบนเป็นมือจับครับผม ก็มีโอกาสรั่วได้เหมือนกันครับผม แต่ไม่เคยแต่ของผมถ้ารั่วได้ก็น้ำออกได้เหมือนกันครับผมไม่ต้องเปิดฝาให้น้ำออกครับผม อันนี้ครับผมสภาพรถครับผม4ประตูผมอัดจนเต็มลำครับผม ดูให้จบตอนท้ายคลิปนี้คือจะเห็นว่าล้นออกมาเลยนะครับนี่ ก็ตอนนี้ก็เป็นการขึ้นรัดสเตย์นะครับ รัดสเตย์ของ ใส่สเตย์ครับพี่ก่อนครับไม่ใช่รัดครับผม ลองใส่สเตย์ ดูใบไม้ครับดูบรรยากาศลมครับผม ลมแรงครับผมลมแรงกว่านั้น ดูใบไม้ก็น่าจะรู้แล้วครับว่าลมแรงขนาดไหนครับผม ทำงานกันไปครับผมกับเจ้าอาร์ตครับผม2คน ครับนี่ยกขึ้นมาครับเสียงกลางครับผม2ใบครับผม มันจะล็อกลงล็อกกับ ตัวมือจับพอดีครับ ก็ ทำอย่างนิ่มนวลครับผม ทำด้วยความระมัดระวังเพราะว่า เฉพาะรถก็สูงอยู่แล้วครับผมรถก็สูงอยู่แล้ว ครับก็เจ้าอาร์ตก็เป็นคนที่ช่วยงานดีครับผม มีอะไรก็เรียกใช้แต่เขาเนี่ยครับ เด็กอายุ14ปีครับผม ถือว่าใช้แรงงานเด็กเลยก็ว่าได้ครับผมแต่มันตัวใหญ่ครับผม14ปี ครับผมช่วยกันช่วยกัน ช่วยยกลำโพงขึ้นมาตั้งบนรถ ขึ้นไปบนรถด้วยครับ ทำการเช็คว่าลงล็อกดีหรือเปล่าอยู่ล็อกดีหรือเปล่าพร้อมที่จะล็อกหรือยังครับผม เจ้าไอ้ก็น่าจะอยู่แล้วแหละก็น่าจะลงได้ เอาอย่างไงต่อดี บอกให้ เอาสายสเตย์มา ดึงสายสเตย์เข้ามาแล้วก็รัดเข้าไปอาจารย์นะ หอยมากหอยมากอาจารย์ว่า เจ้าอาร์ตนี่บอกได้ครับผมบอกง่ายครับผม ทำอะไรเกือบเป็นหมดทุกอย่างครับในทีมงานครับผม แต่ไม่ค่อยจะอยู่ครับเขาเป็นคนชอบตกปลาครับผมเป็นชอบเด็กชอบตกปลาครับผม ไม่งั้นก็ไปเกี่ยวหญ้าให้ควายนะครับ เจ้าอาร์ตนี่ <laughs> ช่วยๆกันครับผม คนอยู่ข้างบ้านครับผมน้องข้างบ้านนี่ <laughs> บอกว่าทำผิดหรือเปล่าทำไมมันสอดไม่ได้ ก็มองหาอยู่ มองไปมองมาครับผม ก็บอกให้เจ้าอาร์ตลงก่อนเดี๋ยวจะรัดเองว่างั้น เจ้าอาร์ตก็ลงไปครับผม วันนั้น power ที่ใช้ก็เป็นชุดใหญ่นะครับแต่ว่าใช้ power แค่2ตัวครับผม เป็น VLK V15 ครับผม ขับเบส ข้างหนึ่งเลยครับพ่วงตู้เบส2ข้างแล้วก็ SAE CT 8000ครับผม ขับเสียงกลางข้างหนึ่งขับเสียงแหลมข้างหนึ่งครับผม เพราะว่าตู้ที่ใช้มันน้อยครับผม อันจริงถ้าใช้ power แท่นเดียวก็จบนะครับเบสข้างหนึ่งแล้วก็ต่อ กลางแหลมก็จบแต่ว่า คอร์สของเรามันเสียครับผมมันเล่น2ทางไม่ได้ครับผมต้องเล่น3ทางอย่างเดียว มันปรับไม่ค่อยไปครับผมไม่รู้ว่าต่อผิดหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมก็เลยเล่น3ทางดีกว่าครับ เพื่อความชัวร์แล้วก็ power จะได้เบาๆนะครับ วันนั้น ก็ไปถึงตอนนี้ขึ้นคอนเสิร์ตครับผมก็ลองประมาณดึกอยู่ครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนลองให้ดูครับ ที่เกียจมีลิขสิทธิ์ครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ไม่อยากมีลิขสิทธิ์ แล้วก็ตอนเสร็จก็ ออกตั้งแต่ตี 5ครับผมออกตั้งแต่ตี 5ไปถึงจะบ้านเจ้าภาพประมาณ6 โมงนิดๆเปิดตอนประมาณ6:30ครับผม สำหรับวันนั้นครับผมสำหรับวันงานที่ไปครับผม มีก็เป็นโปรยูเทคครับผมแล้วก็มีไมค์สาย2ตัวครับผม บอกเจ้าภาพว่า เอามาแค่นี้แหละ แล้วอย่างเจ้าภาพที่ให้ไปตอนเช้าก็คือเขาไม่อยากจ้างทั้งวันครับผม ราคาไม่ได้จริงๆนะครับนี่เปิดอยู่ที่บ้านเจ้าภาพแล้วก็ไปเปิดที่วัดด้วยครับผม เจ้าภาพบอกให้ไปแต่เช้าครับผมเปิดได้ทันบายสีสู่ขวัญนาคครับผมตั้งแต่6 โมงเช้าครับผมเราเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าครับผมประมาณ6:10 นถึง9 โมงนะครับผม แล้วก็ออกจากบ้านเจ้าภาพมาถึง10 โมงถึงวัดครับผม